ครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีโอปอเนาะค่ะปอพารวย
ครับผม
แล้วก็เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย กะมื้อนี้กะ เอฟ ซี ขอมาหลายเนาะค่ะ คือเมื่อวานนี้ โอ้บ่แม่นเมื่อวานบางวันพุธบ่ ตำลาวแตกเนาะจ้ะเนาะ ไป ดงผีปราสาทแล้วก็ ติดติดปราสาทดงนั่นติดปราสาทแล้วก็มีบ้านของเกพรเนาะค่ะ เพิ่นว่าย่าเลี่ยมให้โชคแม่นว่าซั่น
ครับ
เบิกทรัพย์หามักมักหม้องใดว่าแข็งว่ามีภูมิอยู่มีผีอยู่หรือว่ามีเทวดาอยู่ มีปู่มีย่าอยู่นี่เบิกทรัพย์หามักมักไปขอเลขเนาะค่ะ
อืม
คันปู่ย่าอยู่อีหลีก็ให้เลขมันเข้า แหน่เด้อเลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยไปเห็นศูนย์แปดเก้าแล้วก็เลี้ยวไปอีกรอบเก้าแปดเก้าตามลาวออกเก้าแปดเก้าแต่ว่าเบิกทรัพย์หาไปลงไว้แต่ศูนย์แปดเก้านะ
อ๋อนี่คืองวด
อ่า
ที่ผ่านมาเมื่อกี้
วันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตำลาวออกตัวนี้เห็นตัวนี้ล่ะซุ่มนี่เป็นตัวกันซื่อๆเนาะค่ะ
โอ้ครับผม
บาดนี้ตัวนี้เขาบ่ได้ลงให้เขามันเอาออกสามตัว แต่ว่าที่แน่ๆสองตัวนี่คือถูกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตำลาววังวันที่ยี่สิบห้า เป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดจะชอบรัฐบาลไทยก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ได้มาใหม่ หลังจากตำลาวออกมื้อนั่นฝันเสร็จแล้วพี่น้องบาดนี้ฝันต่อเด้
อืม
ฝันว่าไปหอบเอาเงินเป็นตั้งเป็นตั้ง กองละหมื่นมีห้ากองแต่ว่ามันเป็นเงินเขาดิเขาวางไว้เทิงโต๊ะทำงานจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อยู่กลางตลาดบาดนี้เขาเผาบ่เก็บเงินเบิกทรัพย์ว่าไปพ้อบัดนี้
เออ
ป๊าดเงินมีแต่แบงค์พันเป็นปึกเป็นปึกว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาบ่มีเจ้าของเลยหอบเอาเลยหอบมาจั่งซี้ล่ะเอาเข้ากระเป๋าเจ้าของเดะบัดนี้ พอเอาเข้ากระเป๋าเจ้าของแล้ว <coughs> เขามานั่งอยู่แผงเจ้าของในฝันหั้นน่ะ พ่อใหญ่นั่นเพิ่นได้นำมา
เจ้าของเจ้าของเงินเหรอครับ
เออเห็นเงินข้อยบ่เงินข้อยเสียห้าหมื่นเพิ่นว่า
อืม
ตั้งไว้เทิงโต๊ะว่าซั่น บาดโอปอเลยว่าอั่นเงินเจ้าบ่อั่นตั้งไว้เทิงโต๊ะห้าหมื่นน่ะ เจ้าบ่เบิ่งเงินเจ้าของหลายตั้งไปทั่วทีปทั่วแดน เบิกทรัพย์เอาไปแล้วว่าซั่นโอปอเพิ่นไปบอกเขาเขาแล้วมานำทวงนำเบิกทรัพย์ว่า อั่นเจ้าเอาเงินข้อยไปอยู่เทิงโต๊ะน่ะเงินห้าหมื่นน่ะปึกละหมื่นละหมื่นว่าซั่น อั่น ข้อยขอคืนได้บ่เพิ่นเลยว่า ห่วยข้อยก็ใช้หมดแล้วแหล้วข้อยว่าจั่งซี้มันบ่มีเจ้าของข้อยก็ไปหอบมาเบิดหั้นแหล้วเงินเจ้าบ่เลยว่า
ในฝันใช่ไหมเนี่ย
แม่นในฝันก็เลยว่าเอ้าข้อยสิเอาคืนเจ้าหมื่นเดียวเด้อเลยว่าจั่งซี้ในฝันหั้นน่ะ
ครับ
เอาคืนเขาน่ะหมื่นเดียว นับเงินก็บ่แล้วซ้ำตื่นก่อนแหมอยากหัวอยากหัว
อืม
อันแสดงว่าเงินเบิกทรัพย์นั่นสิถูกเลขแล้ว
ครับ
คือเอาคืนเขาบ่สำเร็จแหมบัดนี้ก็เอาแหวนแหวนทองวงหนึ่งให้ให้ผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่เดะสี่ศูนย์อาจสิมาอยู่เดะนี่ตำลาวมื้อแลงสองทุ่มครึ่งนี่ ผู้ใดบ่มักตำลาวไปรัฐบาลไทยได้นะคะ
อืม ครับผม
ศูนย์สี่นี่ตรงกับเลขอันสูตรโอปอพร้อมเด้เดี๋ยวจะวงกลมตัวเน้นให้เนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้ไปจุดธูปนำปู่นะคะเด้อไปจุดอยู่ศาลศาลปู่ย่าของเฮาก็ได้หกสี่ศูนย์เลขธูปนี่ให้ระวังเด้อค่ะโดนๆจุดเที่ยมักมาคือกันเด้อเลขธูปนี่ได้หกสี่ศูนย์นะคะ
ครับ
กะตกกันหนึ่งศูนย์เก้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิวงสองตัวกันพี่น้องสองตัวเน้นไปหาศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่แต่ว่า เอฟ ซี มักตัวใดก็เลือกเบิ่งเนาะค่ะตั้งเที่ยมันก็บ่ออกตัวเน้นเฮาเด้ตั้งเที่ยก็ออกตัวบ่เน้นคือกัน
ถ้าเข้านี่เข้าติดติดกันเลยใช่ไหมเบิกทรัพย์
อ้าแตกสามตัวเนาะบ่หั้นเนาะปล่อยบ่หมดซื่อๆเพราะว่ามันหลุดหลุดนี่บ่แม่นว่าหลุดแนวอื่นเด้หลุดเจ้าของบ่ลงลงบ่หมดซื่อๆว่าย้านมันหลายซื่อ
ครับ อื ม ครับผม
ก็มีทะเบียนรถเนาะค่ะผู้ใดมักสี่ตัวเก้าศูนย์เจ็ดแปดไปสี่ตัวเนาะค่ะเพราะว่าไอ้เด็กน้อยหลานพี่พรอยู่ซื่อน่ะตำราบ่หันก็แตกเด้อยู่ซื่อก็ย่างมาซี้รถนี่นี่เพิ่นว่ามันจะออกตัวนี้เพิ่นว่ามันจะออกตัวนี้เพิ่นว่าเก้าศูนย์เจ็ดแปดผู้ใดบ่มักตำลาวไปรัฐบาลไทยได้เด้อค่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปดเดี๋ยวเสียนสำหรับผู้บ่มักตำลาวก็มีเนาะ
อืม ครับผม ครับอืม
สำหรับผู้บ่มักตำลาวใครที่ไม่ชอบตำลาวนะคะใครที่ชอบรัฐบาลไทยเป็นเลขอันหลานน้อยให้เนาะค่ะ
ครับ
เป็นหลานของพี่พรซึ่งไปซี่เพิ่นว่าย่าให้ซื้อตัวนี้เพิ่นว่าย่าอิหยังก็ย่าเลี่ยมบ่
งานเรื่องครับ
ประวัติย่าเลี่ยมนี่อีหลาน้อยผู้นี้สิเห็นย่าใส่ชุดไทยย่างออกมาจากต้นไม้ย่างออกมาจากต้นไม้แล้วก็ว่าย่ามาแล้วย่ามาแล้วว่าซั่นอีหลาน้อยสิว่าลืมชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นชื่อหยังบุนี่
อืม ครับ
อาจจะไปได้เนาะค่ะเนาะใครที่ชอบรัฐบาลไทยนะคะมันสิออกวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คันแม่นผู้ใดมักเลขไทยเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ย บอกมาหยังว่าซั่นบ่มักเพิ่นว่า เอาผู้ใดมักเลขไทย อันนี้วันที่สอง
อ๋อมีทั้ง มีทั้งขนมไทยมีทั้งส้มตำเนาะ
ค่ะ เอาเผื่อคนที่ไม่ชอบ อันนี้ไปส้มตำลาวได้นะ
ครับ
คือหลานน้อยซี่บอกว่าย่าใช่ตัวนี้ว่าซั่นบัดได้โทรไปถามพี่พรเบิ่งมื้อเช้านี่ พี่พรเพิ่นว่าสิตามอยู่ทะเบียนรถ ถ้าหลานน้อยบอกมันมักออกทุกงวดเพิ่นว่า มันสิออกมันออกกันได้ครบเด้
อ๋อ
มันออกแค่อันเก้าแปดแปดเก้าหนึ่ง มันก็ยังเก้าศูนย์เจ็ดแปดไปจั่งซี้เนาะ
ครับ
ตำไทยตำลาวสำหรับผู้ใดมักสี่ตัวมักทะเบียนรถ แต่ว่าตำลาวมื้อนี้ก็สิเป็นชุดนี้เนาะค่ะเนาะ
โชว์ให้ดูนะครับ
แต่ว่าสิเน้นอยู่ในเหลืองๆเด้อค่ะเด้อ บัดนี้สี่ตัวผู้ใดขอสี่ตัวก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง มันเคยออกคือกันเด้อสี่ตัวก็ได้ แล้วแต่เราชอบ เราก็บ่รู้ว่าสิมาตัวใดก็เป็นได้แค่แนวทางเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ดีใจนำเด้อค่ะ ก็ลงแต่ อั่น ส่วนตัวก็บ่ได้ลงช่องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลงช่องลองเบิ่งผู้ใดบ่มักก็ไป รัฐบาลไทยหยิบลอตเตอรี่เนาะค่ะ หรือว่าจะไปตำลาวสองทุ่มครึ่ง หรือว่าสิไปกับข้าวเบิดมื้อก็ได้ แล้วแต่เราพิจารณาเนาะ
ครับผม
ไปได้ทั้งวันเนาะค่ะ ชุดนี้ แล้วก็
เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ไปได้ซุมื้อพร้อมเด้ ไปได้ซุมื้อพร้อม
อืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับซีครับ
ค่ะ เลข เลขธูปเป็นหกสี่ศูนย์นะคะหน้าศาลปู่เมื่อวานนี้หกสี่ศูนย์เป็นเลขธูปนะคะ กดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ ตำลาวขอให้แซ่บๆมันๆอ่ามักตัวใดจิ้มตัวนั้นเนาะเฮาก็เป็นคันดวงเฮาเปิดซื้อตัวใดก็ถือคือว่าเนาะโอปอเนาะ
ครับ
คือจั่งบ่หันแตกปัวๆสามตัวสองตัวก็สิบอกบุญ เอฟ ซี เด้อค่ะ เบิกทรัพย์ก็ไปเบิ่งหม้องน้ำมันไหลลงแล้วเนาะที่เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วว่าบ่อบ่อมันสิเป็นที่แรกเป็นรูอีปูบัดน้ำมันไหลลง มันดังโจ๊กโจ๊กแล้วมันดังคือจั่งน้ำตกอยู่ทางใต้เบิกทรัพย์เลยเอาหมากจกไปขุดเบิ่งมันก็เลยแตกลง บาดมันสิมีรูอยู่สามรูเนาะค่ะเป็นทะเป็นทางน้ำไหล
ครับ
แต่ว่าจักไหลไปไสหาหม้องออกก็บ่มี ไหลลงรูแล้วหายเลยน่ะแหมงึดคือกัน เบิกทรัพย์ก็เลยเอาอิฐไปอ้อมไว้ว่าสิเฮ็ดบ่อพญานาคทางขึ้นทางลงปู่ย่าเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ก็ความเชื่อส่วนตัวของเบิกทรัพย์
ครับ
เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อตั้งจิตเอา ขอให้แตกสามตัวเด้อมื้อแลงให้ได้มันๆปังๆเด้อตำลาวโตแคนๆก็มักห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์นี่ล่ะค่ะพี่น้องมักห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์เพราะว่าฝันว่าได้ไปหอบเอาเงินเนาะห้าหมื่นบาทเนาะค่ะก็สิคืนเพิ่นหมื่นเดียวเนาะค่ะก็โตมักก็ห้าศูนย์หนึ่งโตมักที่เฮาระบายสีไว้เหลืองๆเด้อจ้าเด้อ
ครับ
เห็นบ่น้อโอปอเห็นบ่
ก็เป็น เห็นครับผม อ่า ก็เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นความฝันเนาะ
ค่ะ
เป็น
ฝันได้โชค
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
<laughs> ขอให้หมานเด้อ ฝันได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ ก็เราบ่รู้ว่าสิมาคู่ใด แล้วแต่เราจะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ชอบตัวไหนคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะ
ครับเอา
ใครที่ไม่ชอบก็ไอ้จอลอตเตอรี่เนาะค่ะ
เลื่อนผ่านเนาะ
เลื่อนผ่านไป อันนี้เป็นการคาดเดาแนวทางเนาะค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
คันบ่มักก็ผ่านไปเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
อย่าว่าให้กันเด้ อ